สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชะตาในช่วงสัปดาห์นี้คือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เราจะพิจารณาที่เรื่องของการงาน การเรียน การเงิน สุขภาพ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันไปในแต่ละด้านพร้อมๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่ให้ชาวกรกฎแล้วก็ขออนุญาตเลือกไพ่ให้เลยนะคะ เรามาดูที่เรื่องแรกกันก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ในด้านการงานของคุณสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการทำงานนะ ชาวกรกฎนะคะ ได้ไพ่หกดาบ หกเหรียญนะคะ แล้วก็ได้ไพ่เดอะมูน เป็นช่วงที่คุณมีความขยันขันแข็งค่ะ ต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของงานที่ทำมีความมุ่งมานะนะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีความอดทน แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากคนหนึ่งเลยนะสำหรับชาวกรกฎเนี่ย แล้วที่สำคัญ คุณรู้จัก balance ชีวิตของตัวเองดีมากนะ ชาวกรกฎจะไม่ได้หักโหมในการทำงานหนัก ไม่ได้หักโหมในการหาเงินเพียงอย่างเดียว คุณรู้จักแบ่งเวลาไปพักผ่อนหรือว่าไปทำในสิ่งที่คุณสนใจ นะคะ คุณมีการทำกิจกรรมต่างๆที่คุณรักนะคะ มีเวลาให้กับคนที่คุณรัก มีเวลาในการดูแลตัวเอง แล้วก็มีเวลาในการทำงาน มีเวลาในการคิดงานวางแผนโปรเจกต์ มีเวลาในการหาเงิน คือคุณ balance ค่อนข้างดี เพราะว่าคุณมองว่าเป้าหมายที่สำคัญเนี่ย มันคือการใช้ชีวิตให้มีความสุข เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่การหาเงินให้ได้มากๆ หรือต้องทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการใช้ชีวิตให้มีความสุข ชาวกรกฎค่อนข้างที่จะคิดแบบนั้นนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวช่วยดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของคุณบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณก็มีความสุขกายสบายใจดีนะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานไม่ได้มีภาระเคร่งเครียดอะไรนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นข่าวดีหรือว่าเป็นตัวช่วยดีๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้ สำหรับชาวกรกฎนะคะ สิ่งที่เป็นข่าวดีหรือว่าตัวช่วยของคุณนะคะ โอ้ สมัยมองว่าเป็นที่จิตใจความรู้สึกนึกคิดของคุณนี่แหละค่ะ ปรับ mindset ปรับทัศนคติดีมาก ชาวกรกฎจะมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ คุณไม่ได้เป็นแบบ คือไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานใดก็ตามอ่ะ คุณมองว่าทุกคนมีความสำคัญ นะคะ ทุกคนมีความสำคัญ คุณมองว่า แม้แต่ใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในองค์กรก็ถือว่าเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่จะทำให้งานนั้นมีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โดดเด่นอย่างมากเกี่ยวกับด้านการทำงานของคุณก็คือทัศนคติของคุณนั่นเองนะ คุณมีการคิดนะคะ มีการทบทวน นะคะเนี่ยไพ่สี่ดาบคือมันมีการคิดมีการทบทวนในแผลที่ผ่านมาหรือปัญหาที่คุณเคยเจอที่ผ่านมา คุณจัดการคุณรับมือกับมันอย่างไรได้ไพ่ The Hangman คุณเรียนรู้มาหมดแล้วอะนะคะมันมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงมันมีวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่างๆนานามากมาย แล้วคุณก็เรียนรู้มันหมดแล้วอะชาวกรกฎถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเลยนะคุณเรียนรู้คุณรับมือ เพราะฉะนั้นสมัยมองว่ามันอยู่ที่จิตใจแล้วก็ทัศนคติของคุณเอง ที่เป็นตัวหลักเลยอะที่ทำให้คุณมีความสุขกับการทำงานแบบนี้ เพราะมุมมองที่ดีของคุณนะคะ มันไม่ได้พูดถึงเลยนะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณมันเลวร้ายมันแย่ยังไง แล้วคุณจะต้องเอาประสบการณ์นั้นมาเป็นตัวกีดขวางอนาคตอะไม่ใช่เลย ชาวกรกฎจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เจอได้เรียนรู้มาเนี่ย มันเป็นตัวผลักดันที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จด้วยซ้ำ แล้วอะไรล่ะที่เป็นอุปสรรคเกี่ยวกับด้านการทำงานของชาวกรกฎ เรามาดูในข้อที่เป็นอุปสรรคของคุณกันบ้างนะคะ อะไรที่เป็นอุปสรรค ต่อการทำงานของคุณ ชาวกรกฎคะอุปสรรคต่อการทำงานของคุณคือเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ นะบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีความเห็นใจใครหรือขี้สงสารนะขี้สงสารใครบางคนน่ะและทำให้คนคนนั้นเนี่ยเขามาเอารัดเอาเปรียบคุณ กลายเป็นว่าคุณน่ะคือจุดอ่อนของเขาเลยอ่ะคือคุณเผยช่องโหว่คุณเผยจุดรั่วของคุณให้เห็นเลย ว่าคุณมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจใครคนใดคนหนึ่งนะแล้วอาจจะมีคนเอาคนคนนั้นมาอ้างทำให้คุณต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ หรือว่าถูกกลั่นแกล้งถูกรังแก หรืออาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้คนมาเอารัดเอาเปรียบคุณได้อะมีคนวนเวียนเข้ามาหาคุณมากขึ้นนะชาวกรกฎแต่เขาเข้ามาเนี่ยคือเขาหวังผลประโยชน์อะ เขาหวังผลประโยชน์ต่อคุณเขาไม่ได้เข้ามาในรูปแบบที่จริงใจหรือหวังที่จะมา support อะไรคือเขาหวังจะมาเอาผลประโยชน์จากคุณนี่คืออุปสรรคข้อสำคัญของชาวกรกฎในช่วงนี้เลยนะคะในระยะสัปดาห์นี้เลยอย่าวางใจคนอย่าเชื่อใจใครมากจนเกินไปนะคะ ส่วนในเรื่องของการเรียนล่ะเป็นอย่างไรเรามาดูในการเรียนกันบ้างนะคะสำหรับชาวกรกฎใครที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์การเรียนของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเป็นจังหวะที่คุณมีความอึดอัดมีความไม่มั่นใจแต่คุณจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆแล้วนะชาวกรกฎขอให้คุณปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัวใหม่นะคะคิดใหม่ทำใหม่ตั้งใจอะไรที่คุณเคยทำแล้วมันไม่ดีไม่ work ขอให้ลดละเลิกจากสิ่งสิ่งนั้นมันเป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงไพ่ Temperance ขึ้นนะคะมันมีเรื่องของการเปลี่ยนบริบทเปลี่ยนอิริยาบถหรือเปลี่ยนสถานที่หรือสมัยมองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนที่คุณคบก็ได้นะแล้วมันทำให้คุณตั้งใจเรียนมากขึ้นหรือว่าได้มีบริบทคนรอบข้างที่ดีมากขึ้นมันก็ช่วยหนุนช่วยส่งเสริมในเรื่องการเรียนให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะเรามาดูในด้านการเงินการทองกันบ้างค่ะ สัปดาห์นี้นะคะการเงินของคุณเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีอย่างไรให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ โอ้ การเงินของคุณค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยได้ไพ่ดาบมาทั้งนั้นเลยนะคะหกดาบนะสิบดาบหนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Emperor นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีความน่าใหญ่ใจโตอะไรบางอย่างอะ่ะ มันเหมือนกับว่าถ้ามีใครมาพูดมาชมมาชื่นชมมาอวย คุณพร้อมที่จะเปย์เขาอะใครที่มาพูดยกยอปอปั้นคุณ คุณพร้อมที่จะให้เขานะคะมันมีความน่าใหญ่ใจโตอยู่เหมือนกันนะในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน หรือมันมีเหตุจำเป็นบางอย่างแหละ ที่คุณอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับคนในบ้านคนในครอบครัว โดยมากก็มักจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่นะหรือบางทีคุณมองว่าการเสียสละทำเพื่อครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วมันทำให้คุณต้องแบกรับปัญหาชาวกรกฎหลายคนก็เป็นหัวหน้าครอบครัว คุณต้องแบกรับปัญหาทางด้านการเงินหลายด้านอ่ะมันไม่ใช่แค่การเงินที่คุณใช้ส่วนตัว แต่มันต้องดูแลคนอื่นด้วยอ่ะประมาณนี้นะคะ อยากจะให้คุณเพลาๆลงหน่อยนะในเรื่องของการจัดการการเงินอะไรที่มันหนักจนเกินไป อะไรที่มันไม่ไหวก็ให้คุณบอกว่าไม่ไหวนะ ไม่ต้องเป็นนางเอกหรือว่าพระเอกตลอดเวลาก็ได้ที่พร้อมจะแบกรับทุกปัญหา พร้อมจะแบกรับทุกสิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราพูดออกมาบ้างก็ได้นะ ในเรื่องของการเงินการทองนะ เป็นห่วงชาวกรกฎเช่นกันนะคะ เรามาดูว่าอะไรที่เป็นตัวช่วยทางด้านการเงินให้กับตัวคุณบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ ขออภัยค่ะ อะไรที่เป็นตัวช่วยทางด้านการเงินของคุณ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ ได้ไพ่ Page of Cups นะคะ สิ่งที่เป็นตัวช่วยเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎคือเรื่องของโชคลาภอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภฟลุกฟลุกอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ งานพิเศษหรือเปล่านะคะในช่วงนี้คุณมีงานพิเศษอะไรทำหรือมีคนมาชี้แนะแนวทางอะไรดีๆให้กับคุณเกี่ยวกับด้านการเงินการทอง มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้คนใจชื้นใจฟูหรือเปล่า นี่ถือว่าเป็นตัวช่วยนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงิน แต่มันก็ช่วยทำให้จิตใจของคุณเนี่ยดีขึ้นได้นะคะ ในมุมของการเงินนะ เพราะรายจ่ายมันเยอะอะมันมีปัญหาทางด้านการเงินอ่ะมันหมุนหมุนเงินไม่ค่อยทันแล้วอ่ะอย่างน้อยมีข่าวดีหรือว่ามีเรื่องราวดีๆได้รับการ support ดีๆจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว มันก็ทำให้คุณใจชื้นใจฟูได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคการได้เงินฟลุกฟลุกได้เงินพิเศษพิเศษ หรือมีเพื่อนสนิทคนรอบข้างรอบตัวช่วยชี้แนะแนวทางนะคะ เพราะฉะนั้นสมัยมองว่าชาวกรกฎไม่ได้ดิ้นรนคนเดียว ไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวนะคะ เวลาที่คุณเจอปัญหาเนี่ยคุณก็มักจะได้รับคำแนะนำจากคนใกล้ตัวมีคนคอยโอบโอบอุ้มคุณอยู่นะสมัยขอเปิดไพ่พระพิฆเนศเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับด้านการเงินนะ ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะสามารถหาทางออกทางด้านการเงินในช่วงสัปดาห์นี้อย่างไรนะคะ เพราะว่ามองเห็นว่ารายจ่ายค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ คำแนะนำจากไพ่พระพิฆเนศนะคะบอกมานะว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ไพ่ acceptance นะคะ capacity to love แล้วก็ generosity นะคะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าคุณจะต้องยอมรับสถานะของตัวเองก่อน ตอนนี้สถานะคุณเป็นอย่างไร คุณต้องยอมรับให้ได้ก่อนนะคะ ให้รู้สถานะตัวเองก่อนว่าติดขัดตึง หรือการเงินดีการเงินโฟลว์หรืออะไรคุณต้องรู้ คุณต้องรู้ให้ได้ก่อนนะคะ พอคุณรู้แล้วเนี่ยให้คุณพยายามปรับจิตปรับใจ หรือมีมุมมองที่ดีเกี่ยวกับการหาเงิน อย่าลำบาก อย่าลำบากจนเกินไป อย่าท้อแท้จนเกินไป อย่าหมดไฟ อย่าหมดพลัง ทำในสิ่งที่ตัวเองควรทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วต้องรู้จักการแบ่งปัน นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระพิฆเนศเชื่อว่าการแบ่งปันหรือการให้ล้วนแล้วแต่จะเป็นผลที่ดีให้คุณได้รับสิ่งดีๆกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพชาวกรกฎเป็นอย่างไรในระยะสัปดาห์นี้นะ ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ไพ่ The Devil ไพ่ Judgment แล้วก็ Knight of Cups นะคะ จะมีเรื่องของเอ่อปัญหาเก่าๆ หรือว่าอาจจะมีโรคเรื้อรัง หรืออาการที่คุณเคยเป็นเก่าๆ มันอาจจะกลับมากำเริบอีกครั้ง บางคนเนี่ยปวดท้องบ่อย ก็อาจจะกลับมาปวดท้องอีก บางคนปวดหัวบ่อยเป็นไมเกรน หายจากอาการนี้ไปนานแล้วมันอาจจะกลับมาเป็นอีก เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องอาการเก่าๆที่คุณเคยเป็นนะคะ มันอาจจะย้อนกลับมาเล่นงานคุณได้ ต้องพยายามดูแลสุขภาพอย่าละเลยสุขภาพนะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ สมัยขอเริ่มที่คนโสดกันก่อนนะ ชาวกรกฎท่านใดที่โสดอยู่นะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎท่านที่โสด โอ้โห มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเลยนะ คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะ ถือว่าคุณมี คุณมีแอดคุณมีแรงดึงดูดอะนะคะ มีแรงดึงดูดในมุมของการมีความรักความสัมพันธ์ดีมากอะถ้าคุณเป็นเพศหญิงจะเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์มาก เนื้อหอมเลยนะคะ สวยเลือกได้เลยประมาณนั้น ถ้าคุณเป็นคนเพศชายนะคะ แล้วเวลาที่คุณไปจีบไปชอบใครเนี่ย คุณจะมีความอ่อนโยนมาก คุณจะดูแล take care เอาใจใส่เขาคนนั้นดีมากจนทำให้คนนั้นอาจจะแบบตกหลุมรักคุณตอบกลับเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาหวังจะลงหลักปักฐานกับคุณเลย อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณเลย คือเป็นช่วงที่จีบใครก็ติดอะ <laughs> นะคะ หรือว่าถ้ามีคนมาจีบก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลงหลักปักฐานกันได้ลงเอยกันประมาณนั้นนะคะ ส่วนชาวกรกฎท่านใดที่มีคู่เป็นอย่างไร ท่านที่มีคู่นะคะ อ๋อท่านที่มีคู่ก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะคะ ได้ไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ ได้ไพ่ The Magician ได้ไพ่ Three of Pentacles สามเหรียญนะคะ ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ คือคุณเป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรอ่ะ คุณรู้จังหวะ ว่าจังหวะนี้แฟนไม่พอใจนะ ต้องทำอย่างไรต้องออดอ้อนหน่อย จังหวะนี้แฟนกำลังแฮปปี้มีความสุขนะ อะไรอย่างเงี้ยก็เออคือรู้จังหวะในการเข้าหาคนรักของตัวเองอะนะคุณเป็นคนเก่งอะรู้จักเอาอกเอาใจ รู้จักประนีประนอม รู้จักพูด รู้จักเจรจา เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี แล้วคุณก็เป็นสายเปย์เหมือนกัน มีการใช้เงินเปย์ไปกับคนรักนะคะ หรือมีการซื้ออะไรบางอย่างให้กับคนรัก หรือมีเกณฑ์ที่จะพาคนรักไปท่องเที่ยวก็ได้นะ มันเป็นช่วงที่ได้ใกล้ชิดกัน แล้วก็มีการใช้เงินมาเติมเต็มความสุข ก็คือเหมือนกับซื้อความสะดวกสบาย หรือพาไปกินข้าว พาไปดูหนัง มันก็คือต้องการใช้เงิน เออ เป็นการใช้เงินทั้งนั้นเนาะ แล้วมันเป็นการสร้างความสุขได้กระชับความสัมพันธ์น่ะ คุณเป็นคนที่ดูแลความสัมพันธ์เก่ง สำหรับชาวกรกฎมีความอ่อนโยนประนีประนอม อะไรยอมได้ยอม เป็นจังหวะนี้นั่นเองนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อยากจะขอความร่วมมือสักนิดนึงเนาะ อะไรที่คุณอยากจะได้ยิน อยากจะให้สมัยทำเพิ่มเติมในคอนเทนต์ลักษณะนี้นะคะ ก็สามารถบอกกล่าวกันมาได้นะ อยากจะให้ทำคอนเทนต์แนวไหนหรือเพิ่มเติมเนื้อหาในส่วนไหนนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ